สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเสี่ยงหมู Channel อบตีนหมูใส่สมุนไพรพี่น้อง มีวิธีเฮ็ดอยู่ท้ายคลิปเด้อพี่น้อง มานี่กับผักแกล้มเฮาก็มีใบผักอีเลินพี่น้อง ใบผักอีเลินภาษากลางเอิ้นว่าใบชะพลู แล้วก็มีบักแตงบักเขือกับ แล้วก็แจ่วพริกป่นเฮาใส่ต้นหอม แล้วก็บีบบักนาวใส่จักหน่อยพี่น้อง ฮ้อนๆเด้พี่น้องมา กินนำกัน กินข้าวแลงกันพี่น้องมา พู้นน่ะ เปื่อยๆ พู้นน่ะ เปื่อยบ่พี่น้อง กระดูกก็ร่อนออกได้เลยเด้ มันก็มึนๆนะพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ แซ่บพี่น้อง ไปเอ็นแก้วเอ็นเปื่อยๆพี่น้องกับหนังผสมกัน แซ่บแซ่บเด้เนี่ย เปื่อยเด้พี่น้อง เบิ่งเด้อ เห็นบ่ หลุดออก เข้มข้นแฮงพี่น้องน้ำ หอมหอมหอม เครื่องที่เราใส่ลงไป บ่มีคำว่าคาวเลยพี่น้อง มีแต่คาวเดียวละสิเบิดนี่ สายแท้สายแหนพี่น้อง ไปเฮ็ดกินตามลองเบิ่ง กินได้พี่น้องของแซ่บพร้อมเด้นี่ เห็นบ่ หม่องอุ้งตีนเลยพี่น้อง ย้านแต่มันย่อยใส่เจ้าของแล้วตอนนี้ เอามันย่อยเสื้อเจ้าของ ขอโทษขออภัยเสียงรบกวนนะพี่น้อง เสียงรถแล่น พู้นน่ะ ควันยังออกห่วยๆ พี่น้อง เห็นบ่ กินบ่ได้ตอนนี้ฮ้อน เอาไว้ก่อน โอ้ย ตอนนี้คือกัน ขาดจังหวะเลยนะพี่น้องเนาะ มันฮ้อนเนาะ เข้าปากกันยังบ่ได้ก่อนอะ เปื่อยครับ เอาคลุกเข้าไปเลยพี่น้อง เบิ่งคำนี้เด้อ แซ่บพี่น้อง แซ่บ เปื่อยคัก อย่าบาดเจ้านี่พี่น้อง มันเป็นสันดานของคน กินแล้วมักดูดนิ้ว ฮ้อน ครับพี่น้อง มื้อนี้เสี่ยงขอลาไปก่อนค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เสี่ยงนะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เสี่ยงในคลิปต่อๆไปพี่น้อง มื้อนี้สวัสดีครับ ครับพี่น้อง เอาหมูลงหม้อแล้ว เฮากะนี่ละ เครื่องสมุนไพรเฮาพี่น้อง มีตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม พริกไทย ข่าอ่อน พริก ตำพอหยาบๆ พอพี่น้อง บ่ต้องแหลกคักดอก ใส่หม้อลงไปเลย ครับ จากนั้นก็ปรุงรสตามใจชอบเลยพี่น้อง น้ำกำลังเดือด เกลือซิมนี่เด้อพี่น้อง ผงนัวพี่น้อง บ่ใส่แต่มาเขา อายรอมันสุกเลยมื้อนี้เฮา ที่สำคัญพี่น้อง ที่สำคัญคือดับคาวตัวนี้ ถ้าใส่เครื่องพะโล้มันก็สิเป็นพะโล้ไปเลยพี่น้อง พะโล้หมูไปเลย ตัวนี้มันเป็นอบเนื้อ หอมดับกลิ่นคาวพี่น้อง